วีดีทัศน์การนำเสนอผลงานเพื่อคัดเลือกขอรับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2565 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ของนางณิชา มั่นปาน ครูโรงเรียนวัดบ่อกรุคุรุประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ประวัติด้านการศึกษา ปริญญาตรีศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ปริญญาโทศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษ General English Communication Level Upper Intermediate ประเทศออสเตรเลีย และอังกฤษ เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 25 ตุลา 2559 โรงเรียนวัดเพลางาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดบ่อกรุคุรุประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 แรงจูงใจในการสร้างนวัตกรรม ในรายวิชานาฏศิลป์มีทั้งเนื้อหาความรู้และด้านทักษะการปฏิบัติ ด้านเนื้อหาความรู้ ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนสืบเสาะหาความรู้ด้วยกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักแยกแยะข้อมูล วิเคราะห์ กลั่นกรองออกมาเป็นผลงาน นอกจากนี้ครูผู้สอนยังบูรณาการการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 คือการมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และรู้เท่าทันเทคโนโลยี ผลงานการสร้างสรรค์โดยผู้เรียนโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint เรื่องการแสดงรำวงมาตรฐาน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิภาดาพลเยี่ยมและเด็กหญิงเกวลินเรียบร้อย วันนี้จะมานำเสนอการแสดงรำวงมาตรฐานในหัวข้อเรื่องประวัติที่มา
การอภิปรายหน้าชั้นเรียนจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เมื่อวิเคราะห์คุณภาพของผู้เรียนในรายวิชานาฏศิลป์นั้น จะต้องรู้และเข้าใจถึงองค์ประกอบนาฏศิลป์ และสามารถแสดงภาษาท่า นาฏยศัพท์พื้นฐาน เพื่อสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวออกมาเป็นชุดการแสดงหนึ่งได้ ทั้งนี้ผู้เรียนจึงต้องมีทักษะการปฏิบัตินาฏศิลป์ไทย เพื่อให้บรรลุมาตรฐานและตัวชี้วัดของวิชานาฏศิลป์ แต่ด้วยทักษะปฏิบัตินั้นจำเป็นจะต้องมีลำดับขั้นตอนเพื่อเป็นแนวทางให้ครูผู้สอนนำไปปรับใช้ในรายวิชาและเป็นแนวทางในการฝึกซ้อมการแสดง เพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆภายในและภายนอกโรงเรียน จึงได้คิดค้นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ไทยที่เน้นทักษะด้านการปฏิบัติ เพื่อจะพัฒนารูปแบบการสอนให้เป็นกระบวนการที่มีรูปแบบมากยิ่งขึ้น โดยรูปแบบที่นำมาใช้คือรูปแบบการสอนทักษะปฏิบัติของเดวีส์ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 ขั้นสาธิตทักษะหรือการกระทำ ขั้นที่ 2 ขั้นสาธิตให้ผู้เรียนปฏิบัติทักษะย่อย ขั้นที่ 3 ขั้นให้ผู้เรียนปฏิบัติทักษะย่อย ขั้นที่ 4 ขั้นให้เทคนิควิธีการ และขั้นที่ 5 ขั้นให้ผู้เรียนเชื่อมโยงทักษะย่อยๆ
เรียนออกเป็นส่วนมือกับส่วนเท้านะคะ ส่วนมือกับส่วนเท้า ซึ่งท่ารำเพลงคืนเดือนหงายเราใช้ท่าอะไรคะ สอดสร้อยมาลาแปลงนะคะ
ขั้นที่ 1 ขั้นสาธิตให้ผู้เรียนชม
ดูคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
ขั้นที่ 2 การแยกทักษะออกเป็นทักษะย่อย
วงบน วงบนอยู่ระดับไหนคะ ระดับศีรษะหรือหางคิ้วนะคะ ศีรษะจะเป็นของผู้ชาย ผู้หญิงจะอยู่ระดับหางคิ้วนะคะ ผู้หญิงจะระดับหางคิ้วนะคะ คราวนี้มือซ้ายของนักเรียนจะจีบหงายที่ระดับหัวเข็มขัดหรือที่สะดือค่ะ ผู้ชายจะหัวเข็มขัด ใช่ กรีดนิ้วให้สวย หลังจากนั้นถ้าสอดสร้อยมาลาแปลง เราจะเปลี่ยนจากมือฝั่งขวา ค่อยๆเปลี่ยนมือย้ายมือ ไปอยู่ฝั่งซ้าย
ซึ่งขั้นตอนด้านการปฏิบัติมีองค์ประกอบสำคัญหลายอย่างควบคู่กัน เช่น การใช้ศีรษะ มือ แขน ลำตัว และช่วงขาที่ต้องพร้อมเพรียงกัน และสอดคล้องไปตามบทเพลงเช่นกัน
ดูคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ ในการทำเท้า เราจะใช้ขาขวาวางหลังก่อนอันดับแรก ในจังหวะที่ 4 ขาขวาที่เราวางเนี่ย เราจะวางส้นเท้าในจังหวะที่ 1 ดูครูก่อนนะคะ 1 9 2 9 3 วาง 4 1 2 3 วาง 4 ส้นเท้า 1 ก้าวหน้า 2 ก้าวข้าง 3 วางหลัง 4 วางส้นเท้า 1 ก้าวหน้า 2 วางข้างๆ 3 วางหลัง 4
ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติโดยไม่มีตัวอย่าง ขั้นที่ 4 ขั้นให้เทคนิควิธีการ เมื่อผู้เรียนปฏิบัติทักษะย่อยและฝึกใช้จนชำนาญในขั้นแรก ครูผู้สอนก็จะให้เทคนิควิธีการที่จะทำให้ท่ารำมีความอ่อนช้อยและสวยงามมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 5 ขั้นเชื่อมโยงทักษะ
เรียนปฏิบัติท่ารำเข้ากับเพลงนะคะ ให้เข้ากับจังหวะที่ครูจะเปิดให้ นักเรียนสามารถทำเข้าจังหวะได้แล้วนะโดยการนับ 1 2 3 4 คราวนี้เราจะเข้ากับเพลงนะคะ ยามกลางคืนเดือนหงาย วงนะคะ สังเกตวงตัวเองด้วยนะ วางวงสวยๆค่ะ ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นซัดใจอกพลิ้วปลิวมา ก็ไม่เย็นจิตอยากจะมาวิ่งก้าววางสองเก้าเก้าวาง เย็นพระพาย อย่าลืมเอียง แล้วก็กดเอวกดไหล่นักเรียนด้วยนะคะ ไหล่
เมื่อผู้เรียนสามารถปฏิบัติแต่ละส่วนได้แล้ว จึงทำให้ผู้เรียนปฏิบัติทุกส่วนของร่างกายไปด้วยกันได้ตั้งแต่ต้นจนจบ และฝึกปฏิบัติหลายๆ ครั้ง จนกระทั่งสามารถปฏิบัติท่ารำได้อย่างสมบูรณ์และชำนาญ ทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาด้านทักษะการปฏิบัติ จนสามารถกระทำได้อย่างถูกต้อง สมบูรณ์และสวยงาม ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รูปแบบการเรียนการสอนที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีผลด้านทักษะการปฏิบัติที่เพิ่มมากขึ้น จนสามารถนำทักษะเหล่านั้นมาต่อยอดเป็นชุดการแสดง ผู้เรียนได้มีกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน ในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์ และเห็นคุณค่าของการแสดงนาฏศิลป์ไทย ทำให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย มีกิจกรรมเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ไทยในกิจกรรมของวัดและชุมชน เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ต่อยอดทักษะความสามารถของผู้เรียนในการลงประกวดกิจกรรมด้านนาฏศิลป์ไทย เพื่อให้ผู้เรียนซาบซึ้งถึงคุณค่าด้านศิลปะ รู้สึกรักและหวงแหนในศิลปวัฒนธรรม อันแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย